สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นนะครับ เด็ดๆนะ มานำเสนออีกแล้วครับ เขาเป็นเจ้ารถกระบะซิ่งนะครับ รถบังคับนะครับผม มาพร้อมกับรีโมทครับ ที่สามารถสั่งปิดเปิดประตูรถได้นะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับนี่ ภายในมีภายในด้วยนะ ในตัวรถนะครับนี่ มีภายในแล้วก็มีซันรูฟนะครับ มีซันรูฟแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาเป็นกระบะล่องตื้นนะครับล่องลึกแล้วกันต้องพูดอย่างนี้ล่องลึก เหมือนรถจริงๆเลยนะครับนี่ แล้วก็ล้อนะครับที่เป็นลักษณะของล้อโหลดเตี้ยนะครับ คือในในรถกระบะบังคับส่วนใหญ่เนี่ยตรงช่วงเนี้ยที่บอกว่าล่องตื้นหรือล่องลึกเนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเรียบไปเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาจะทำมาเหมือนรถจริงมากๆครับเนี่ยเห็นไหม มันจะเหมือนรถจริงมากครับ แล้วก็สามารถปิดเปิดประตูได้นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ที่ชาร์จให้ครบเลยนะครับ วันนี้เรามาทั้งหมดนะครับสามสีนะครับนี่สีน้ำเงินผ่านไปนะ ก็มาเป็นสีแดงนะครับนี่สีแดงก็ถือว่าโอ้โห สวยมากๆครับดูดูแล้วแบบว่า ดูแบบซิ่งอะแต่งซิ่ง ดูตรงล้อแม็กนะล้อแม็กนี้จะมาแนวสไตล์ของเมกันเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสไตล์ของ lowrider นะ เป็นพวกฝรั่งเขาจะแต่งรถประมาณเน้นสีโครเมียมสีเงินเงินอะไรเงี้ยเงาเงาอะไรเงี้ยนะครับ นี่สวยงามมากๆครับ ให้ดูภายในนะ ซันรูฟนี่ต่อมา ว้าวนี่ สีเงินครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ดูหรูหรา ดูแบบสไตล์ของแบบ ดูแพงอ่ะจะบอกว่ายังไงดีอ่ะ มันดูเรียบแต่มันดูมันดูบุคลิกไม่เหมือนใครอ่ะ มันเท่คนละแบบนะรถพวกนี้นะ จะให้ดีนะเพื่อนๆสะสมให้เลยครบทุกสีเลยนะดีที่สุด <laughs> โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ลืมบอกไปนะครับทุกคันเนี่ยจะเป็นคันเรียกได้ว่าคันใหญ่พอสมควรนะครับสเกลก็ประมาณหนึ่งต่อสิบสองนะครับถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับเอาไปวิ่งโชว์นะฮะวิ่งจริงๆแล้วก็สามารถนำมาสะสมได้ด้วยนะครับเป็นรถสเกลที่ใหญ่เต็มไม้เต็มมือกำลังดีเลยครับ โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราจะไปใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาวิ่งกันดูว่า รถแต่ละคันเวลาวิ่งไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า Let's go เย้ ว้าว หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่านะครับ นี่ให้ชมด้านข้างก่อนนะ สวยงามมากๆครับ ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือด้านท้ายนะครับ นี่ให้ชมเต็มๆกันก่อนนะครับ สวยงามมากๆครับ เขาจะโหลดเตี้ยแบบเท่ๆอ่ะ โอเค ตัวนี้ในส่วนตัวนี้ก็คือรีโมทนะครับ รีโมทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ชมนะครับว่า เวลากดที่ผมบอกนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ กดปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้นะ ว้าว โอ้โห นี่ เท่มากๆครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว้าว นี่ ปิดเปิดประตูได้ นี่ ปัดท้ายโชว์ได้ นี่ ชอบอะความเร็วแบบกำลังดีอะ ควบคุมง่ายครับ นี่ อือหือ โอเค ประมาณนี้นะ พอหอมปากหอมคอครับ แล้วก็เหมือนที่บอกครับ ในส่วนของเวลาวงเลี้ยวนะครับ เนี่ย วงเลี้ยวมันมันไม่ต้องใช้เยอะครับ เนี่ยกำลังดีครับเนี่ย คือปกติรถบังคับเนี่ยเราต้องใช้วงเลี้ยวเยอะๆนะ แต่ถ้าเป็นคันนี้วงเลี้ยวแคบก็สามารถเล่นที่แคบๆได้สบายครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ สะดวกแล้วก็เล่นได้ทุกพื้นที่ ดังนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้ปกครองนะครับ ที่ซื้อรถคันนี้ให้เด็กๆนะครับ ก็สามารถสบายใจได้ครับว่า เอ๊ะ ในบ้านเราจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็หายห่วงได้เลยครับ โอเค ยังไงนะครับเพื่อนๆ หาก ท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับ ในรถบังคับนะครับผม กระบะซิ่งคันนี้นะครับผม มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะครับ นี่สีน้ำเงิน แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับผม สีบรอนซ์เงินหรือสีเทาก็แล้วแต่นะครับ บรอนซ์เงินนะครับอ่ะผมขอเรียกว่าบรอนซ์เงินแล้วกันนะ แล้วก็สีแดงครับ นี่แบบนี้ครับ สวยงามครับ ชื่นชอบสีไหน โทรสั่งได้เลยครับ กับร้าน MADTOY ครับผม ราคาประหยัดครับผม นี่ ตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ อย่าลืมนะ กระบะดิฟได้ ต้องเรียกได้ว่ากระบะเป็นได้ทั้งรถโมเดลด้วยนะ แล้วก็เปิดประตูโชว์ได้ มีไฟหน้าไฟท้าย แบตเตอรี่ที่ชาร์จครบ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ยังไงกิ้งกังเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ตุ้ย MADTOY ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายนะ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด